แรบบิท แคช นะครับเป็นแอปยืมเงินแอปกู้เงินถูกกฎหมายนะครับสามารถดาวน์โหลดได้จาก Play Store ใช้ได้ทั้ง Android และก็ iOS นะครับวิธีการสมัครนะครับเมื่อเราดาวน์โหลด แอปพลิเคชัน แรบบิท แคช มาแล้วนะครับให้ทำการ กรอกข้อมูลส่วนบุคคลไม่ว่าจะเป็นสลิปเงินเดือนหนังสือรับรองเงินเดือนรายการเดินบัญชี statement นะครับรูปถ่าย สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ โดยอัปโหลดจากกล้องมือถือของเรานะครับสำหรับรูปถ่ายหรือว่าสแกนบัตรประชาชนสแกนหน้า วงเงินขั้นต่ำนะครับประมาณ 3,000 ถึง 10,000 บาทนะครับสำหรับครั้งแรกในการสมัคร ถ้าผ่อนชำระดีเขาจะเพิ่มวงเงิน ให้เรื่อยๆนะครับแต่จะมีโควต้า เต็มนะครับเพราะว่ามีคนสมัครเยอะอาจจะต้อง รอคิว ซึ่งสินเชื่อนี้ไม่มีบริการสมัครผ่านลิงก์ LINE เพจ Facebook ใดๆทั้งสิ้น ต้องยื่นกู้หรือว่าขอสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชันของเขาเท่านั้นนะครับดอกเบี้ยก็ขึ้นอยู่กับทางบริษัทของเขากำหนดนะครับผ่อนจ่ายรายเดือน ยกตัวอย่างเช่น กู้มาหลักพันก็จะจ่ายประมาณหลักร้อยกู้มาหลักหมื่นก็จะจ่ายประมาณ 1,000 บาทถ้วน เป็นสินเชื่อสำหรับบุคคลที่เข้าไม่ถึงสินเชื่อของธนาคารหรือว่ากู้เงินจากธนาคารไม่ผ่านหรือขอสินเชื่อจากสถาบันการเงินอื่นๆไม่ผ่านนะครับ เป็นสินเชื่อสำหรับ พนักงานที่มีเงินเดือนข้าราชการรัฐวิสาหกิจ นะครับ ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายของออนไลน์ก็ต้องมีที่อยู่หน้าร้านชัดเจนมีเงินหมุนเวียนในบัญชีประมาณ 20,000 บาทขึ้นไปถึงจะสามารถขอสินเชื่อนี้ได้นะครับ เมื่อเราสมัครสินเชื่อแรบบิท แคช แล้วก็จะมีระบบ AI ตรวจสอบนะครับว่าเรา เข้าเงื่อนไขหรือไม่นะครับอาจจะต้องใช้เวลาระยะเวลา ในการตรวจสอบ เครดิตของเรานะครับ ประมาณ 1-7 วันนะครับเมื่อสมัครไม่ผ่านก็กลับมาสมัคร ใหม่ได้นะครับภายในระยะเวลา 1-3 เดือน ถ้าสนใจก็ลอง ดาวน์โหลดสินเชื่อแรบบิท แคช มาดูนะครับหรือว่าติดต่อไปทาง เพจ Facebook Line ถ้าสนใจสินเชื่ออย่างอื่นอย่างเช่น <coughs> แอปกู้เงิน สินเชื่อส่วนบุคคลสินเชื่อเกี่ยวกับธนาคาร ก็ลองเข้าไปดูในช่องผมได้นะครับซึ่งผมทำคลิปไว้ประมาณ400กว่าคลิปเผื่อเป็นแนวทางเผื่อเข้าเงื่อนไขเผื่อเดือดร้อนเรื่องเงิน จะได้ไม่ต้องไปกู้เงินกู้นอกระบบเงินกู้รายวัน ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ